โลกทั้งใบเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและหมองมนจนกระทั่งขนมปรากฏขึ้นบนโลกใบนี้ แมทธิวนี่มันเหมือนเวทมนต์เลย น้ำหนักฉันขึ้นแน่เลยฟิลจ๋าเธอคิดว่าไงเหรอในสายตานายฉันอ้วนขึ้นไหมอ่ะโอ้เธอก็ดูสวยอยู่แล้วนี่นะอืมไม่จริงอ่ะไหนขอลองวัดดูซิว่าแล้วเชียว เอวใหญ่ขึ้นตั้งครึ่งนิ้วแน่โอ้อีกแล้วสินะ พอกันทีจะไม่มีขนมขนมอีกต่อไปแล้ว ฉันจะกดปุ่มแล้วนะ ฟิลจ๋า <laughs> สายเกินไปแล้วล่ะ โอ้ได้ไงเนี่ยโปสเตอร์รูปไอติมสนิเกอร์ของโปรดของฉันหายไปไหนเนี่ย ดันมีบรอกโคลีมาแทนที่ซะงั้นเออสนิเกอร์ของฉันโอ้ยขอยังชั่วหน่อยยังปลอดภัยดีแตงกวาเนี่ยนะ ขนมหวานทั้งหมดบนโลกใบนี้จะหายไปในอากาศเฉยๆไม่ได้หรอกอ่ะเจอแล้วแยมนี่อะไรกัน กระบองเพชรอย่างนั้นเลย ว้ายเจอแล้วขนมโถ่โอ้ยผักอีกแล้วหรือแต่ก็ยังดีที่มีคุกกี้หลงเหลืออยู่บ้าง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าสำลีอย่างนั้นเหรอ เค้กแล้วก็แพนเค้ก อ่ะไม่อะขอเป็นอย่างอื่นได้ปะอ่ะนึกออกแล้ว นี่คือช็อกโกแลตใช่ไหมขอกินหน่อยจี อย่าอย่าเพิ่งนั่นมันสบู่ต่างหากเล่า เริ่มต้นด้วยการละลายเบสทำสบู่ เติมเนยโกโก้ละลายลงไป แล้วก็ตามด้วยผงโกโก้ จากนั้นเทใส่แม่พิมพ์รูปช็อกโกแลต แล้วทิ้งไว้แข็งตัว ฉันไม่รู้จะอยู่เพื่ออะไรแล้วไม่มีขนมให้กินเลย อู้มันฝรั่งทอดกรอบรสใหม่ รสเผ็ดจี๊ดจ๊าดบาดลิ้น เอ้าโอ้ยมันบาดแม้กระทั่งนิ้วแฮะ คุณจะต้องใช้สำลีอ่าฮะใช่แล้วล่ะ อู้คอยยังชั่วหน่อยโอ้โห สำลีนี่ก็ช่วยฉันได้มากเหมือนกันแฮะ ขนมที่สั่งได้แล้วค่ะ ว้าวเจลลี่ไหนๆขอลองชิมหน่อยสิ เทเจลใส่ผมลงในถ้วยขนม ติดฉลากบนฟอยล์ ตัดส่วนที่เหลือทิ้งออกไป จากนั้นนำมาติดกับปากถ้วย ว้าวมันเหมาะเหม็งกับเคราของฉันมากที่สุด แล้วผมก็ด้วยว้าวหอมจังเป็นยังไงบ้างเหรอขอจัดเพิ่มอีกสักหน่อยเยี่ยมเลยขอบใจจ้ะ เอาน้ำผึ้งมาซะดีๆนะ ฉันไม่ปล่อยแกไปง่ายๆหรอก เปลี่ยนใจแล้วจ้ะ อันที่จริงฉันไม่ชอบน้ำผึ้งด้วยซ้ำ ว้าว หนังสนุกมากเลย ฉันต้องดูไปกินขนมไปเพื่อเพิ่มอรรถรส <laughs> แต่ฉันมีผักกรุบกรอบแทนที่จะเป็นสกิตเติลทั้งอร่อยอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพอีกด้วย โอ้โห ว้าว กินหมดซะแล้ว ว้ายแย่แล้วสิ ท้องฉัน บางครั้งบางคราวเราก็ฝันอะไรที่มันตลกตลกเหมือนกันเนาะ ว้าว นิเทศกาลนี้น่าทึ่งมากเลย เธอจะต้องชอบมากแน่ๆ อะไรกันเนี่ย งานศิลปะมีชื่อว่าสนิกเกอร์ชิ้นสุดท้ายบนโลก เอ้ย มันจะต้องเป็นของฉันคนเดียว ก็เกิดอะไรขึ้น ลิเลียม แย่แล้วสิ คุณตำรวจ ปล่อยเธอเถอะนะครับนะครับ เธอก็แค่หิวเองนะ ว้าว แยมนี่นา โชคดีจังเลยเรา นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ แยมจ้า แยมจ้า เอาขนมปังมาสักหน่อย ต้องอร่อยแน่ๆงานนี้ <laughs> เอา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 แล้วอะไรกันล่ะเนี่ย แยมนี้มันจะต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆ หรือมันหมดอายุกันแล้วนะ ผสมสบู่เหลวสีสันต่างๆกับกาวสไลม์อย่างละเท่าๆกัน เติมเบกกิ้งโซดาลงไป แล้วก็เติมบอแรกซ์ด้วย คนๆให้เข้ากันจนกลายเป็นสไลม์ เทใส่ในขวดโหล ตกแต่งให้ดูเหมือนโลแยมเลยนะ อีหีแยมประหลาดนี้เปื้อนฉันไปหมดทั้งตัวเลย ฟิลทำอะไรอยู่เนี่ย นั่นมันสไลม์หรือกินได้ซะที่ไหนกันเล่าอุ้ย นี่แน่นี่แน่ <laughs> ตลกมากนักใช่ไหม เอมิลี่ ดูชาลีกับอ่าอะไรกันล่ะเนี่ย โรงงานข้าวโพดเหรอ ฉันก็นึกว่าชื่ออื่นซะอีก แต่ก็ <laughs> ช่างมันเถอะ ฉันอยากกินป๊อปคอร์น ได้เลยครับ ขอป๊อปคอร์นหน่อยได้ไหม ขอบคุณครับ ดูหนังให้สนุกนะ ขอป๊อปคอร์นหน่อยค่ะ ไม่ได้นะ ก็ใช้ช้อนตักกินสิ อ่ะ นี่ อะไรกันเนี่ย ข้าวโพดต้มอย่างนั้นเหรอ อุ๊ย ฉันก็ชอบนะ ผมก็ชอบเหมือนกันครับ สลัดกระเทียมกับหัวหอมใหญ่ดีต่อสุขภาพที่สุด อืม อร่อยจัง กลิ่นนี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ กลิ่นจากฉันเอง กลิ่นหอมหัวใหญ่กับกระเทียมเนี่ยมันไม่สดชื่นเอาซะเลย จะต้องทำกลิ่นปากให้หอมสดชื่นแล้วล่ะ เมนทอสอาจจะช่วยได้นะอ๋ออ๋ออ๋อหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย ติดลิปบาล์มสองแท่งเข้าด้วยกัน ห่อขอบด้วยกระดาษฟอยล์สี ติดโลโก้เมนทอสลงไป อืม กลิ่นหอมดีแฮะ ใช้ลิปบาล์มนี้กำจัดกลิ่นดีกว่า <laughs> เยี่ยมไปเลย สวัสดีครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างเหรอครับอ้อฟิลฉันมีความสุขมากเลยล่ะ ว่าแต่จะถอยไปทำไมกันล่ะเฮ้ออ๋อไม่มีอะไรหรอกครับ เป็นเพราะกลิ่นกระเทียมอย่างนั้นเหรอ โอ้ยไม่น่ากินสลัดเข้าไปเลยเรา โอ้ไม่เป็นไรหรอกนะเอมิลี่ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง เอาเอานี่ไป ว้าวว้าว มิ้นท์เหรอ มันจะช่วยทำให้ลมหายใจสดชื่นน่ะ
Oh. Okay.
ว้าว จริงด้วยค่ะ ขอบใจนะ ยินดีเสมอครับ งั้นฉันขอกินบ้างนะ อืม มิ้นท์สดชื่นดีจังเลย ขอบใจนะฟิล แมทธิวก็ได้รับปุ๋ยอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันสงสัยอะไรทั้งสิ้น อยู่ไหนกันนะ ตรงนี้ไม่มี นี่ก็ไม่มี ไม่เห็นจะมีอะไรเลย นี่คุณเป็นใครกันน่ะ นางฟ้าฟันน้ำนมจ้ะ ฉันต้องการฟันของเธอ ฉันจะเอามันมาให้ได้ อย่า อย่านะ ถ้าไม่มีของหวาน ฟันก็ไม่มีทางหลุดออกมาแน่ เอมิลี่ครับ ปิดตาไว้ก่อนนะครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใช่แหวนหรือเปล่านะ ดูเอาเองแล้วกันครับเซอร์ไพรส์อ้า ขอบใจนะ แต่มีอาหารทะเลแทนที่จะเป็นขนม
What?
ก็ผมไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันรู้แล้วล่ะ อุ้ย ไปไม่เป็นเลยฮะเรา ทาดา สลัดทะเลมาแล้ว กินให้อร่อยนะ ว้าวว้าว เอมิลี่จ๋า เธอนี่เจ๋งมากเลย อืม อร่อยสุดๆเลยอ่ะ ฉันชอบวันเกิดที่สุด Happy birthday to you แมทธิว อันนี้ของขวัญของเธอจ้ะ ว้าวฮับบ้าบ้าบ้าไม่เหมือนใคร ทุกคน มามามาเล่นกันเร็ว คงได้เป่าครบหมดทุกคนเลยนะ ใครจะเป็นคนเป่าลูกโป่งได้ใหญ่ที่สุดกันนะ เอ๊ะเอ๊ะว้าว ปาร์ตี้นี่เจ๋งไปเลย กาแฟไม่ใส่น้ำตาลอย่างนั้นเหรอ อุ้ย ดื่มกันเข้าไปได้ยังไง ฟิล นายเป็นอะไรไปน่ะฮะ ก็ฉันคิดถึงน้ำตาลมากๆเลยล่ะ โอ้โอไม่ต้องห่วงไปหรอกนะ ฉันมีบางอย่างให้นายแน่ ช็อกโกแลตคินเดอร์เซอร์ไพรส์ไง นี่มันก็เป็นแค่ไข่ธรรมดานี่ <laughs> ฉันอยากให้เธอเห็นหน้าตัวเองจัง โอเค โอเค อย่าเพิ่งโมโหไปสิ เอาคืนมานี่ เพียงแค่ไม่กี่นาทีต่อมาก็เสร็จละ อ่ะ กินให้อร่อยนะ ว้าว ไข่ดาวของโปรด ขอบใจนะ เซอร์ไพรส์ อย่าแอบมองนะ Happy birthday to you ว้าว ขอบใจนะ เค้กพิซซ่า ได้เวลาแกล้งเจ้าของวันเกิดอีกเช่นเคยเตรียมรอดูสีหน้าของพวกเขานะ คงสนุกมากแน่ๆแล้วก็อร่อยมากๆอีกด้วยขอบใจนะเพื่อนๆเอาขอบขนมปังนี่ไปกินให้อร่อยนะอะไรกันเนี่ยจะต้องเปลี่ยนธรรมเนียมกันสักหน่อยแล้วล่ะ ฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วพอกันทีฉันไปแล้วนะว้ายไม่นะจะต้องกินไอศกรีมแก้เครียดซะหน่อย ใส่น้ำในผงวาซาบิ เติมน้ำจนกว่าส่วนผสมจะเข้าที่ แล้วก็ตักได้เลย โอ๊ยโอ๊ยเผ็ดจังเลยเผ็ดจี๊ดจัดขึ้นสมองไปหมด ดื่มซอสถั่วเหลืองแทนโค้ก แต่ซูชินี่คงเข้ากับไอศกรีมนี้ได้ดีกว่า จิ้มซอสสักหน่อย ฉันนี่มันน่าสมเพชจริงๆเลย ที่รักจ๋าขนมหน่อยไหม โอ้ยเธอก็รู้นี่ว่าฉันน่ะเกลียดเนยถั่วมากขนาดไหนไม่ไม่ไม่ใช่นะมันคือฮัมมัมต่างหากแล้วเธอจะต้องชอบมากแน่เชื่อดิแช่ถั่วลูกไก่ในน้ำแล้วนำมาต้มสองชั่วโมงคั่วงาสักเล็กน้อยจากนั้นก็เอามาใส่เครื่องปั่นเติมน้ำมันพืชลงไป ตามด้วยเกลือ ผงปาปริก้า แล้วก็น้ำมะนาว จากนั้นก็ปั่นให้เข้ากัน แล้วเอาใส่ขวดที่ฆ่าเชื้อแล้ว โอ้โหว้าวขอบใจมากๆเลยนะฉันอยากจะลองชิมฮัมมัมดูอืมอร่อยสุดๆเลยอ่ะอืมลองชิมดูสิ แตงกวาพวกนี้ทำให้ฉันป่วย เหมือนตอนนี้ฟิลจะกลายร่างเป็นฮักไปซะแล้ว ฉันว่าน้ำหนักของฉันลดลงแล้วนะลองวัดดูสิโอ้ yes เอวหายไปตั้งครึ่งนิ้วแน่ อ้า ฮ่าฮ่าจะมีความสุขที่สุดเลยเยี่ยมไปเลยจ้าฉันกดปุ่มได้แล้ว ว้าวว้าวขนมกลับมาแล้วเยี่ยมไปเลยเยี่ยม ที่รักเธอดีใจไหมอะ มาร์ชเมลโล่ อร่อยเหาะไปเลย <laughs> เอาโอ้โอ้ยปวดฟันจังเลยฉันฉันติดออกไม่ได้อ่ะช่วยด้วยอ่ามัดเมลโล่ติดฟันน่ะกิ๊กแก หุยออกมาแล้วอีคงต้องลดของหวานลงหน่อยแล้วล่ะ คุณชอบวิดีโอของเราไหม คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะ แล้วบอกเราด้วยล่ะว่า คุณเคยมีวันที่ปราศจากน้ำตาลบ้างหรือเปล่า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ